สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปแนวทางของลาวพัฒนานะครับประจำวันศุกร์ที่ 8 พฤศจิกายน 67 นะครับ ก็เช่นเดิมนะครับก่อนไปรับชมแนวทางของวันที่ 8 นะครับเรามาสรุปผลในวันพุธที่ 6 กันก่อนนะครับ ลาวพัฒนาสูตรหลักนะครับผมให้เด่นไปที่ 3 และก็4นะครับสูตรฟันไปที่ 4 และก็ระวังเลขเบิ้ลหามเลขพี่น้อง ผล 7 8 6 1 7นะครับในส่วนของเด่น2ตัวถือว่าหลุดไปนะครับ เด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับมาที่ 6 หลักหน่วยบนนะครับมาแค่ตัวเดียวนะครับตัวเน้นตัวฟันตัวชนไม่มานะครับ ก็มาแค่เด่น3ตัวมา1 2ตัวตัวรอง6นะครับ ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆสมาชิกด้วยละกันนะครับ ลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับผมให้เด่นไปที่ 7 และก็2สูตรฟันไปที่ 7ผล 7 8 6 1 7นะครับก็เข้าไปที่ 7 หลักร้อยบนหลักหน่วยล่างนะครับ มาบนล่างนะครับสำหรับตัวเน้นตัวฟันของสูตรใหม่นะครับ ก็ถึงแม้แนวทางนะครับจะเดินแค่วิ่งรูดนะครับในส่วนของ 7 สูตรใหม่นะครับก็ถือว่าแนวทางของเราเดินต่อนะครับว่าผมย้ำเสมอนะครับว่าการนำไปใช้นะครับให้นำไปใช้เป็นวิ่งรูด19ประตูก่อนนะครับในส่วนเจาะ2ตัว3ตัวนะครับงวดนี้พลาดไปยังไงก็ขออภัยเพื่อนๆสมาชิกด้วยแล้วกันนะครับแต่ก็ถือว่าแนวทางของเราเดินต่อเป็นงวดที่3นะครับเป็นงวดที่3ติดต่อกันนะครับ ก็เรามาตามกันต่อเช่นเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นนะครับมาลุ้นกันต่อนะครับว่าแนวทางของวันที่8นะครับจะเดินต่อเป็นงวดที่4ติดต่อกันหรือเปล่านะครับสำหรับแนวทางของลาวพัฒนานะครับ ก็ต้องย้ำเสมอนะครับว่า ก่อน ที่จะไปรับชมคลิปนะครับก็ต้องให้คำเตือนก่อนเช่นเดิมนะครับก็ย้ำเสมอทุกคลิปนะครับว่าแนวทาง มีเข้ามีหลุดนะครับยังไงก็ เพื่อนๆสมาชิกที่เข้ามารับชมนะครับยังไงก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และก่อนนำไปใช้ทุกครั้งด้วยนะครับยังไงก็ดูเป็นแนวทาง ไว้ละกันนะครับ เรามาเริ่มกันที่ลาวพัฒนาสูตรหลักนะครับ เด่น2ตัวนะครับสูตรคำนวณได้ที่9และก็0นะครับ สูตรฟันไปที่ 9 ตามสูตรคำนวณนะครับยังไงระวังยังให้ระวังเลขเบิ้ลหามและก็เลขพี่น้องไว้เช่นเดิมนะครับ ใครชอบเลขเบิ้ลเลขหามเลขพี่น้องก็ระวังกันไปด้วยนะครับมีโอกาสมาได้ 50% เช่นเดิมนะครับ สำหรับคู่9นะครับก็จะมี 90 94 95 96 แล้วก็ 97 ชุดคู่0นะครับก็จะมี 00 04 05 06 แล้วก็ 07 ชุด3ตัวนะครับ596 694 และก็ 996 เด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับสูตรคำนวณได้ที่ 6 9 และก็2นะครับ สำหรับชุด2ตัวนะครับสูตรฟันไปที่94และก็96ชุดคู่0นะครับก็จะเป็น04และก็06ชุด3ตัวนะครับสูตรฟันไปที่596สำหรับเด่น2ตัวนะครับ9และก็0นะครับมาชนกระเด่น3ตัวนะครับมาชนกันที่9ตัวชนนะครับมาชนตัวเน้นตัวฟันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าในกรณีที่ชนกับตัวเน้นตัวฟันนะครับ สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับก็ให้เน้นไปที่9ตัวชนได้เลยนะครับ ก็เน้นวิ่งรูด9ไว้ก่อนนะครับแล้วก็รองไปที่0นะครับ ในส่วนของตัวรองนะครับ ก็ให้ระวังไว้ด้วยนะครับย้ำเสมอนะครับว่าเด่น2ตัวทั้งสูตรหลักสูตรใหม่นะครับมีโอกาสมาได้ทั้งคู่นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดจะเน้นนะครับก็เน้นตามที่สูตรฟันไว้ให้ได้เลยนะครับในส่วนของเด่น2ตัวของลาวพัฒนาสูตรหลักนะครับก็ให้เน้นไปที่9รองไปที่0นะครับ ในส่วนของตัวรองนะครับ0นะครับในสูตรย่อยชนกันหลายสูตรนะครับประมาณ 3-4 สูตรนะครับเพราะฉะนั้นก็ให้ระวังไว้ด้วยละกันนะครับและก็ที่สำคัญ0นะครับจะชนกับเลขกำลังวันของวันศุกร์นะครับ เลขกำลังวันของวันศุกร์จะมี510นะครับเพราะฉะนั้น ตัวรองนะครับก็มีโอกาสมาได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็เลขเบิ้ลเลขหามเลขพี่น้องนะครับยังไงก็ระวังไว้ด้วยนะครับตามสูตรคำนวณยังให้ระวังกันไว้เช่นเดิมนะครับ สำหรับชุด2ตัวนะครับชุด2ตัวผมให้เน้นไปที่94แล้วก็96นะครับให้เน้นคู่9ไว้ก่อนนะครับ อย่างที่บอกว่า9มาชนกระเด็น3ตัวมา1 2ตัวนะครับเพราะฉะนั้น4ชุดหลักนะครับให้เน้นไปที่คู่94และก็96นะครับ แล้วก็รองไปที่0406ย้ำเสมอเช่นเดิมนะครับสำหรับ4ชุดหลักนะครับก็ยัง เน้นย้ำเสมอในทุกๆแนวทางนะครับ ว่าให้นำไปใช้ทั้ง4ชุดไว้ก่อนนะครับ แล้วค่อยมาเน้น9496ตามที่ ผมวิเคราะห์ไว้ให้นะครับ อย่างวันนี้นะครับวันนี้วัน ที่7นะครับแนวทางของ หวยฮานอยนะครับของเราก็เข้าตัวเจาะตัวเน้นนะครับ ก็ ในส่วนของ4ชุดหลักนะครับ เพราะฉะนั้น4ชุดหลักนะครับก็ ย้ำเช่นเดิมว่าให้นำไปใช้ทั้ง4ชุดไว้ก่อนนะครับ สำหรับลาวพัฒนาสูตรหลักนะครับก็เน้นไปที่9496นะครับสำหรับชุดเม็ดเดียวนะครับชุดเม็ดเดียวผมให้เน้นไปที่96นะครับ เพราะว่าชุดนี้นะครับ9ชนกันในสูตรย่อยมากที่สุดนะครับแล้วก็ตัวจับคู่6นะครับ มาชนกับเด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับเพราะฉะนั้นชุดนี้มีโอกาสที่จะมาเป็นคู่2ตัวมากที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับชุดเม็ดเดียวของลาวพัฒนาสูตรหลักนะครับก็เน้นไปที่96นะครับ สำหรับชุด2ตัวนะครับนอกเหนือจาก4ชุดหลักนะครับ ผมให้ ระวังคู่97และก็07ไว้ด้วยนะครับ2ชุดนี้มีโอกาสมาเป็นคู่2ตัวได้เช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของ90 95 00และก็05นะครับ ชุดรอง4ในส่วนของชุด2ตัวนะครับอย่างที่บอกนะครับตัวจับคู่0และก็5นะครับ มาชนกับเลขกำลังวันของวันศุกร์นะครับเพราะฉะนั้นก็มีโอกาสมาได้เช่นเดียวกันนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่า10ชุดหลัก ที่ผมคัดมาให้นะครับ ชุด2ตัว10ชุดหลักมีโอกาสมาทั้งหมดนะครับแต่ตามสูตรคำนวณนะครับก็เน้นไปที่4ชุดหลักไปก่อนนะครับแล้วก็รอไปที่9707นะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบ ชุดรองนะครับ95 90 00 05นะครับย้ำเสมอว่ามีโอกาสมาได้เช่นเดียวกันนะครับชอบชุดไหนก็ นำไปพิจารณานะครับแล้วแต่เพื่อนๆสมาชิก ที่เข้ามารับชมนะครับอยู่ที่กำลังของเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ สำหรับชุด3ตัวนะครับชุด3ตัวผมให้เน้นไปที่596ตามสูตรฟันเช่นเดิมนะครับ ชุดนี้นะครับทั้ง5ทั้ง9แล้วก็6นะครับ ก็ชนกันมากที่สุดนะครับแล้วก็ที่สำคัญหลักร้อยนะครับ5ก็ชนกับเลขกำลังวันนะครับ9ก็ชนในสูตรย่อยมากที่สุดแล้วก็ชนกับ เด่น2ตัวแล้วก็เด่น3ตัวนะครับและที่สำคัญนะครับชนกับ เด่น2ตัวสูตรใหม่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ก็มีโอกาสที่จะมาเป็นชุด3ตัวมากที่สุดนะครับสำหรับหลักหน่วยก็ชนกับเด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับเพราะฉะนั้นชุด3ตัวนะครับ596มีโอกาสมามากที่สุดนะครับ แล้วก็ชุดรองนะครับรองไปที่694และก็รองไปที่996ตามลำดับเช่นเดิมนะครับก็ย้ำเสมอทุกคลิปเช่นเดิมนะครับว่าชุด3ตัวนะครับ ผมคัดมาให้แค่3ชุดนะครับยังไงเพื่อนๆสมาชิกก็นำไปใช้ทั้ง3ชุดไว้ก่อนนะครับ แล้วถ้าในกรณีที่เพื่อนๆไม่ชอบ9นะครับตัวเด่น9นะครับอาจจะชอบตัวเด่น0นะครับก็สามารถนำ0มาแทน9นะครับ ก็จะได้506 604และก็906นะครับก็จะได้ชุด3ตัวรองเช่นเดียวกันนะครับชอบตัวเด่นตัวไหนก็สามารถนำมาปรับเปลี่ยน แทนกันได้เช่นเดิมนะครับ อยู่ที่เพื่อนๆสมาชิกนะครับ เพื่อนๆบางท่านอาจจะมี แนวทางนะครับที่อยู่ในใจอยู่แล้วนะครับก็มาดูควบคู่กันไปนะครับ เด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับผมให้เน้นไปที่9นะครับตามตัวชนกับเด่น2ตัวนะครับ และก็รองไปที่6รองไปที่2ตามลำดับเช่นเดิมนะครับ สำหรับเด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับ เท่าที่ดูในสูตรย่อยนะครับแนวทางวันที่8นะครับมีโอกาสนะครับที่จะ มาไม่1ก็2ตัวนะครับถ้าดูในหลายๆสูตรที่ชนนะครับเพราะฉะนั้นก็ระวังไว้ด้วยละกันสำหรับเด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับ ก็สำหรับสูตรหลักนะครับก็หวังว่าแนวทางจะกลับมาเดินต่อนะครับหลังจากงวดที่ผ่านมาเด่น2ตัวพลาดไปนะครับเดินแค่เด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับ ส่วนตัวนะครับก็ยังเชื่อมั่นในแนวทางเช่นเดิมนะครับ เรามาต่อกันที่ลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับเด่น2ตัวนะครับสูตรคำนวณได้ที่3และก็9นะครับสูตรฟันไปที่3คู่3ตัว2ตัวนะครับก็นำ2สูตรนะครับมาจับเป็นคู่วิน3ตัว2ตัวเช่นเดิมนะครับ สูตรหลัก ก็จะได้9กับ0นะครับสูตรใหม่เด่น3กับ9นะครับ คู่3ตัวนะครับก็จะได้903 909และก็939นะครับก็จะได้แค่3ชุดนะครับเพราะว่า2สูตรชนกันที่9นะครับ คู่2ตัวนะครับเน้น จับคู่ได้9399นะครับแล้วก็0309สำหรับชุดเน้นของชุดคู่จับวินนะครับสูตรให้เน้นไปที่903และก็93 03นะครับให้ไว้3ชุดเช่นเดิมนะครับสำหรับชุดคู่จับวินนะครับชุดเน้นนะครับ และก็903นะครับ สำหรับ3และก็9นะครับ สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับถ้าจะเน้นนะครับผมให้เน้นไปที่9ตามตัวชนกระเด่น2ตัวแล้วก็เด่น3ตัวนะครับ จริงๆในส่วนของ3นะครับชนในสูตรย่อยนะครับแค่2สูตร3สูตรนะครับเพราะฉะนั้นก็ มีโอกาสมาน้อยกว่า9นะครับถึงแม้จะเป็นตัวเน้นตัวฟันก็จริงนะครับแต่ถ้าดูในสูตรย่อยก็จะชน9มากกว่า3นะครับเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรใหม่นะครับให้เน้นไปที่9รองไปที่3นะครับ สำหรับชุด3ตัว2ตัวนะครับก็เน้นตามสูตรฟันเช่นเดิมนะครับ903 93และก็03นะครับ ก็หวังว่าแนวทางของลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับจะเดินต่อจากงวดที่ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมาก็ เข้ารูด7แล้วก็วิ่ง7หลักร้อยนะครับแล้วก็เข้าวิ่งรูด7หลักหน่วยล่างนะครับ ก็หวังว่าแนวทางจะเดินต่อด้วยกันสำหรับสูตรใหม่นะครับ ก็สำหรับแนวทางของลาวพัฒนาสูตรหลักแล้วก็สูตรใหม่นะครับประจำงวดวันที่8นะครับเดือนพฤศจิกายน67นะครับก็สรุปให้ครบถ้วนทั้ง2สูตรนะครับก็หวังว่าแนวทางจะเดินต่อเป็นงวดที่4ติดต่อกันนะครับก็ย้ำเสมอเช่นเดิมนะครับว่าการนำไปใช้ ให้เพื่อนๆนำไปใช้เป็นวิ่งรูด19ประตูก่อนนะครับแล้วก็มาเจาะ2ตัว3ตัวตามที่ ผมวิเคราะห์ไว้ให้เบื้องต้นนะครับชอบชุดไหนก็สามารถนำไปพิจารณานะครับก็หวังว่าแนวทางจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ ก็ย้ำเสมอเช่นเดิมว่าแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับยังไงเพื่อนๆสมาชิก ที่เข้ามารับชมนะครับยังไงก็นำไปใช้อย่างมีสติและกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจะขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ